สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะ นางสาวตันนิมเหลี่ยมปานค่ะ รหัสนิสิต 662031100 ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงสภาวะของโลกคือภาวะโลกร้อนและการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูกันก่อนว่าภาวะโลกร้อนนะคะคืออะไร ภาวะโลกร้อนนะคะคือ อุณหภูมิเฉลี่ยของโลกนะคะที่เพิ่มสูงขึ้นนั่นเองค่ะ ส่วนการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศหรือ climate change นะคะคือผลที่ตามมานั่นเองค่ะไม่ว่าจะเป็นเช่น สภาพอากาศที่แปรปรวน ฝนตกหนักเป็นเวลานานหรือไม่ตามฤดูกาลนั่นเองค่ะ มีพายุที่รุนแรง ภัยแล้งเป็นเวลานานและรวมถึงระดับน้ำทะเลที่พุ่งสูงขึ้นด้วยนั่นเองค่ะ แล้วสิ่งเหล่านี้เกิดจากอะไร สาเหตุของสิ่งเหล่านี้นะคะ ส่วนใหญ่เกิดจากกิจกรรมของมนุษย์นั่นเองค่ะ อย่างเช่น การตัดไม้ทำลายป่า การเผาไหม้ของแก๊สเชื้อเพลิงต่างๆ ค่ะ รวมถึงการภาคการเกษตร อุตสาหกรรม เป็นต้นนั่นเองค่ะ แล้วก๊าซเรือนกระจกและการเกิดแหล่งกำเนิดนั่นเองค่ะ เกิดจากอะไร เรามาดูกันนะคะ เราจะยกตัวอย่าง 4 ก๊าซด้วยกันคือ 1. ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เกิดจากการเผาไหม้และการตัดไม้ทำลายป่า ก๊าซมีเทนเกิดจากการเลี้ยงสัตว์ มูลสัตว์ หรือภาคการเกษตร และอีกอย่างคือบ่อขยะนั่นเองค่ะ 3. ก๊าซไนตรัสออกไซด์นะคะ เกิดจากปุ๋ยอินทรีย์และการเผาไหม้ค่ะ และ 4 นะคะก๊าซสุดท้ายคือฟลูออโรคาร์บอนค่ะ เกิดจากแอร์ตู้เย็นและรวมถึงอุตสาหกรรมค่ะ ก๊าซที่ 4 นี้นะคะ ถึงแม้จะมีปริมาณที่น้อย แต่เป็นก๊าซที่ทำให้โลกของเรานะคะ ร้อนที่สุดค่ะ ก่อนลาไปนี้ขอกล่าวว่า รักเรารักโลกนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย.